นี่เป็นถนนที่ชายไร้บ้านคนนั้นบอกให้ฉันเดินมาทางนี้ ที่นี่จะมีชายที่จ่ายให้ฉันอย่างงามเพียงแค่ฉันไปตกปลาในศาลชินโตร้าง และนี่คือเกม LURE นะครับ ซึ่งมีความหมายว่าเหยื่อล่อหรือว่าล่อนั่นเอง คนนี้หรือเปล่าที่จะจ่ายให้ฉันอย่างงาม สวัสดีครับ ทำไมเงียบจัง ไม่พูดไม่จา อ๋อ แค่ผมเดินเข้าไปเลยใช่ไหม เหมือนจะไม่มีคนมาที่นี่หลายปีแล้วนะ นี่เหรอ แค่ฉันตกปลาเองไม่ใช่เหรอ ไหนดูสิ ต้องทำยังไง หรือว่าเราต้องไปเอาเบ็ดก่อน กับไอ้ตาลุงคนนั้น ลุงครับ ผมมาเบิกเบ็ดครับ หยิบไปได้เลยหรือเปล่า ฮัลโหลลุง อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็น กำลังหารายได้พิเศษอยู่ใช่ไหม เอาเบ็ดนี่ไปสิ แล้วก็ไปตกปลามาให้ฉันจากบ่อข้างๆนี้ศาลชินโต แต่เบ็ดมันไม่มีสายนะครับ ตราบใดที่นายไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ นายจะไม่เป็นไร เอาละไปได้ ขอบคุณครับ เนี่ยนะ ไม่มีสายเนี่ยนะ <laughs> ไม่เป็นไร โอเค ตกตรงไหนก่อนดีล่ะ ตรงนี้ละกัน ตกก็ไม่เป็นด้วย ไหนดูสิ โอเคหย่อนเบ็ดลงไป แล้วไง ปลาติดแล้ว ได้ไปเนี่ย กูได้ไหมเนี่ยปลาเนี่ย <laughs> เอาใหม่ ปลาติดแล้ว โอเค ได้ปลาเลยครับ ถึงเวลาที่ต้องเอาปลาไปอวดไอ้ลุงแก่คนนั้นแล้ว มา ดีครับลุง ผมได้ปลามาแล้วครับ นี่ครับปลา แล้วไหนเงินอะไรครับ อย่ารีบนักเซ่ ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ เอามาให้ฉันอีก2ตัว แล้วนายจะได้รับรางวัลที่นายควรจะได้ โอเคครับคุณต้องจ่ายเพิ่มให้ผมนะ เมื่อผมกลับมา อีกแค่2ตัวเอง จะไปยากอะไร นี่มันเริ่มหนาวแล้วเนี่ย หย่อนเบ็ดเข้าไปเลย ฉันนั่งตกปลาเอาอีกแล้วปลาติอีกแล้วนี่ไงล่ะหนึ่งตัวเอามาอีกตัวหนึ่งมา อยู่ริมตาลิ่งแต่รอบนี้ได้ปลาเว้ย ไอ้รอบแรกไม่ได้ปลาอะไรเลย มาอีกแล้ว เอาปลาหนีไปได้ ฉันควรจะตกที่อื่น ไอสารนี่ก็น่ากลัวเหลือเกิน ดนตรีก็มาจากไหนไม่รู้ <laughs> ใครเปิดดนตรีไว้ตรงนี้ ได้แล้วได้แล้วมันหนีอีกแล้วเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ มาสิมาสิมาสิมา หนีอีกแล้วเหรอ หรือว่าควรจะไปตกที่อื่น ฉันควรจะไปตกที่อื่น ตรงไหนเดียตรงนี้เหรอ ตรงนี้หย่อนไม่ได้นะ มีแค่สองที่ ก็คือตรงนี้กับตรงนั้นเฮ้ยอะไรอะ นี่มันบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ย Happy Halloween อ๋อหูยตกใจแทบแย่นั่นไม่ใช่บ่อปลาที่ให้คนตกปลาแต่เป็นบ่อปลาที่ให้ปลาตกคนนะครับสุดท้ายเราก็โดนจับขึ้นไปน่าจะโดนกินด้วยนะครับจากปลาตัวนั้นโอ้โหเป็นเกมที่สั้นมากแต่ว่าตกใจมากเลย <laughs> ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้นะครับก็เป็นอันจบนะครับสำหรับเกมลัวมีความคิดเห็นยังไงบ้างคุณตกใจหรือเปล่าช็อตเมื่อกี้ผมนี่สะดุ้งเฮือกเลยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับลัวและผมบอสชูจะต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมไปตกปลากันนะครับ